ประการที่หนึ่งที่นบีบอกว่าให้เราระมัดระวังในสิ่งที่ต้องห้าม เมื่อมนุษย์คนหนึ่งเราคนหนึ่งที่ละเว้นจากสิ่งที่เป็นบาปแน่นอนว่าการที่เราไม่ทำบาปมันจะทำให้เราได้ใกล้ชิดอัลลอฮ์มากขึ้น เราไม่กินเหล้าไม่ทำซีนาไม่โกหกไม่นินทาไม่กินดอกเบี้ยไม่ซื้อหวย ไม่ชนไก่เวลาเราไม่กระทำในสิ่งเหล่านี้ มันก็จะทำให้เราเข้าสู่ในการทำความดีต่ออัลลอฮ์เพราะแน่นอนว่าถ้าหากว่าเราสามารถที่จะหลีกเลี่ยง จากพฤติกรรมที่มันฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติของอัลลอฮ์เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในความเมตตาที่อัลลอฮ์ตะอาลาประทานให้กับเราอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอินตัจตะนิบูกะบาอิรมาตุลเฮานะอัลฮุนุกัฟฟิรอันกุมซัยยิอาติกุมวะนุดคิลกุมมุดคลันกะรีมา หากว่าพวกเจ้าปลีกตัวออกจากบาปใหญ่ บาปใหญ่ต่างๆมากมายที่เป็นบาปใหญ่ทั้งหลายเนี่ยจากสิ่งที่พวกเจ้าถูกห้ามเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาก็จะลบล้างนะครับนุกัฟฟิรอันกุมซัยยิอาติกุมอัลลอฮฺก็จะลบล้างสิ่งที่เป็นบาปเล็กๆนะครับแล้วก็อะไรครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เจ้านั้นอยู่ในสถานที่ที่มีเกียรติ นะครับคนที่มีเกียรตินะที่อัลลอฮฺคือคนที่ไม่ทำบาปเมื่อเขาไม่ทำบาปเขาละทิ้งเขาก็จะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อิจตะนิบุสซะบะ อิจตะนิบุอัสซะบะอัลมูบิกอตกอลูยารอซูลุลลอฮ์มาฮุนนบีสั่งนะครับบอกว่าพวกเจ้าทั้งหลายนั้นจงหลีกห่างจากบาปที่ทำให้เกิดความหายนะเจ็ดประการซอฮาบะห์ก็ถามว่ามีอะไรบ้างรอซูลุลลอฮ์นะครับอัชชิรกุบิลลาห์หนึ่งก็คือการมีภาคีต่ออัลลอฮ์วะซิฮรนะครับการเล่นไสยศาสตร์วะกอตลุนนัฟซิลละตีฮัรรมัลลอฮุอิลลาบิลฮักการฆ่าชีวิตหนึ่งนะครับจากมนุษย์คนหนึ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงห้ามเอาไว้ไม่อนุมัติให้มีการฆ่าเว้นแต่บุคคลที่ถูกบัญญัติในเรื่องของศาสนาที่ให้ฆ่าได้ นะครับวะอักลุริบา การกินดอกเบี้ยวะอักลุมาลินยะตีมการกินทรัพย์ของเด็กกำพร้าวะตะวัลลีเยามันซะฮฟินะครับการหนีทัพในวันประจันบานวะกอซุลมุฮซินาตินมุมินาติลกอฟิลาตการใส่ร้ายป้ายสีกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผู้หญิงที่บริสุทธิ์ว่าเขาทำซีนา